เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ส่งเสียง ทางบ้านส่งเสียง ทางบ้านส่งเสียงมา ทางบ้านส่งเสียงมา โอ้ รับของรับของ รับของรับของ รับของกันไป จับมือจับไม้ ทักทายแฟนๆ โอ้โห เออ จับไม้จับมือกันก่อน จับไม้จับมือเออ เออ เชียร์ งานนี้ยาวแล้วสามวันไม่พอเสียบอกขออยู่ต่ออีกสักหนึ่งเดือนตายเถอะ โอ้โห ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วตอนนี้ หูอื้อหมดหูอื้อ ชาลอตโอ้โห ยอด คุณผู้ชม เครื่องบินก่อนจะ landing ก็ว่าหูอื้อแล้วนะฮะ ตอนนี้อื้อยิ่งกว่า โอ้โห นี่ครับนี่ฮะเป็นการ มอบลายเซ็นให้แฟนคลับนะครับผม โอ้โหบรรยากาศอบอุ่นมากๆนะครับ โอ้ ดูบรรยากาศโดยภาพรวม นะครับ ค่อยถอยทีละช้าๆ นะ อ่า รอก่อนรอก่อนคนอยู่ ดูบรรยากาศอิงฟ้า
ดูดีไปด้านนี้เลย
เออ ผู้ชม โอ้โหทุกคนนะฮะ ค่อนข้างจะเฟมัส นะ ดีดี ทีมงานพี่แก งานพี่แกนะ อ่าสวัสดีมาลายกา อยู่นี่ค่ะ เออ เดี๋ยวรอต้าบอสสักครู่นะครับ ต้าบอสกำลังถ่ายอยู่ โอเค ดูบรรยากาศคุณผู้ชมมาให้ดูภาพกว้างๆให้ดูภาพกว้างๆมีมิสแกรนด์ลาวนะครับมารอต้อนรับด้วย โอ้ยรู้จักแม้กระทั่งฉายาเสี่ยเบิ้ม คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศจากด้านบนไหม นะฮะ เห็นไหมว่าคนเยอะมากๆนะฮะเต็มสนามบินเลย สวัสดีนะครับผู้ชมไลฟ์สดนะครับจากเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์ทั้ง หนึ่งหมื่นหกพัน คน หลั่งไหลเข้ามาชมกันในตอนนี้กับบรรยากาศนะครับการต้อนรับนะครับน้องๆ Top สิบ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่สนามบินสปป.ลาวที่เวียงจันทร์แห่งนี้ เราจำเป็นจะต้องหาที่อยู่และปักหลักให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศกันใกล้ชิดขนาดนี้เพราะว่าคนเยอะมากๆนะครับมีการเบียดมีการเอียดกันเกิดขึ้น
สบายดี
เออสวัสดีหนูดีเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ค่อนข้างที่จะแซ่บเวอร์ม่วนจอยเลยขอบอกว่าสะบัดมาก
เออ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราให้เห็นกันข้างๆตรงนี้นะฮะกับเพจ Miss Grand Thailand นะครับทุกๆคน แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปกับน้องๆนะครับเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารกันนะฮะซึ่งช่วงเวลานี้ก็เป็นอาหารเที่ยงพอดี
พอน้ำปีแล้วประทายหุ่มอะไรเยอะ
อ่าโทษครับอ่าถอยหลังนะครับถอยหลัง เอาละ พี่ก็อยากมาด้านนี้แป๊บหนึ่ง อ่าเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์โอเคครับผม เอาละครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศการถ่ายรูปคุณผู้ชม
กันก็จะออกไป
นะฮะก่อนที่น้องๆนะครับจะขึ้นรถนะครับและเคลื่อนย้ายไปยังร้านอาหารเพื่อรับประทานอาหารเที่ยงกันในวันนี้นะครับ ทางทีมงานมิสแกรนด์ไทยแลนด์ต้องขอบคุณนะครับ แฟนๆนะครับชาวลาวทุกคนที่ให้การต้อนรับกันอย่าง อบอุ่นขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้เวลาน้องๆได้ถ่ายภาพกันนะฮะร่วมกับเต้าบอสของเรา และนี่คือบรรยากาศ แฟนคลับนะฮะกับการต้อนรับน้องๆ Top สิบ โอ้โห หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า มาดามของเราหายไปไหนนะฮะ ก็ยังทำธุรกิจนะครับอยู่ที่ต่างประเทศ มาดามต้องเสียใจแน่นอน เอาละขอโทษครับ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  เราจะไปขึ้นรถกันคุณผู้ชม
ไปเดี๋ยวเดินทางนู้นเลยนะครับ
เออ มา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  เสียบนิดหนึ่งระวังนะครับระวังครับ ใจเย็นๆระวังนะครับระวังนะครับ ระวังนะครับ ติด เอาละ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ เคลื่อนตัวกันออกไป นะฮะ บริเวณด้านนอกสนามบินนะครับ ให้ดูบรรยากาศ กว้างๆคุณผู้ชมนะฮะ เอาละ เอาละ ตอนนี้ถึงบริเวณด้านนอกแล้วนะครับ บริเวณด้านนอกแล้ว คือบรรยากาศการต้อนรับที่อบอุ่นมากคุณผู้ชม ฝั่งนี้บ้าง ไฮดี้อยู่ตรงนี้ หนูดีกำลังเซ็น มาริมาอยู่ตรงนี้ ขึ้นรถขึ้นรถ นะฮะโอ้ตอนนี้แน่นมากแน่นมากแน่นมาก ตอนนี้ออกไม่ได้เลย ตอนนี้ออกไม่ได้เลย อย่าดันเด้ออย่าดันเด้อใช่อย่าดันเด้อ อย่าดันเด้อ โดยรวมเดี๋ยวเราจะขึ้นรถตู้กันแล้วกำลังเซ็นอยู่เลย อยู่ด้านหลัง
โทษนะครับ
โทษครับอย่าดันครับ
นะครับโทษนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำการปิดไลฟ์นะฮะหลังจากน้องๆขึ้นรถกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้พยายามพยายามหาทางขึ้นอยู่ อย่าดันกันนะครับ อย่าดันนะทีมงานทีมงานครับ ผู้ชมดูบรรยากาศนะฮะดูบรรยากาศโดยรอบครับ
พี่วัดครับ พี่วัดครับ ขอลูกคู่อิงฟ้าหน่อยอิงฟ้า
เดี๋ยวเราจะทำการปิดไลฟ์ในอีกไม่ช้านี้คุณผู้ชม
อิงฟ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับปล่อยเลยครับ
อย่าดันนะครับตากล้องอย่าดัน
อ่าเอาเลยครับ เรียบร้อยครับ
โอ้ ทางตากล้องภาพนิ่งและไลฟ์สดสู้ชีวิตกันมากนะครับคนเยอะแยะเบียดเสียด
เวรละเข้าไป
เอาละ
อย่าลุมนะคะอย่าลุม
น้องขึ้นรถไปแล้วน้องขึ้นรถไปแล้ว โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจากลากันไปด้วยบรรยากาศรวมๆนะฮะตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกิจกรรมหน้าวันนี้ตอนนี้สวัสดีครับ